โอ้ลมแห้งครับครับ ลมยางแห้งครับ ลมกระโชกแห้งครับมือนี้ เห็นยามเป็นจังสิล่ะ ตรงนี้ โอ้เส้นชันจะรอดแม่แบบนี้ อันตรายนะครับเส้นชัน นั่นบอกแล้ว ต้องบังคับบอกครับยามเว้นครับ ลมกระโชกแห้งครับผม ลมกระโชก <coughs> อยู่ที่ สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตอนนี้ เนี่ยลมอันนี้เบาลงแล้วครับ เราต้องบังคับบอกครับลมยามเว้นครับ ว่าวขึ้นสั้นก็ต้องปล่อยเชือกให้ท่านด้วยครับ เอาท่านรถว่าวหัวเสียบครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวว้าวทุกท่าน มาพบกันกับช่องอ.รุทว่าวก้านลานชัยภูมิเก่านะครับนี่ก็ลองว่าว มังกรครับ จุฬามังกรนะครับ มังกรเรียกแก้วครับอันนี้ ร่องร่มแบบ กระโชกแห้งครับกระโชกแห้งหลายครับ สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับลมกระโชกครับ อันนี้ลมลมเริ่มนิ่งแล้วครับ ครับนี่ก็เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับผ่านแล้วครับผม มังกรเลียแก้วขนาดเมตร ห้าสิบเซนนะครับตัวเหรียญย่ามเวทนี่ต้องระวังครับ ถ้าว่าวมันบ่ ถ้าว่าวมัน กลับหัวลงก็ต้องผ่อนเชือกให้ท่านแล้วก็เป็นเชือกให้ได้จังหวะมันนะครับเดี๋ยวว่าวมันถึงหัวหัวทิ่มครับว่าวย่ามเว้นครับลมย่ามเว้นครับอันตรายครับผม <laughs> เป็นย่ามเว้นครับ ต้องบังคับครับ ต้องบังคับว่าวให้ได้นะครับ อันนี้ไว้สู่ลมนรกแตกครับย่ำขึ้นขึ้นจะไปล่องครับ แต่ว่า อัดคลิปอะไรครับเพราะว่า ย่ำขึ้นเหลียวไม่เห็นนะครับ มั่นครับผม บังคับว่าวน้ำครับ ไปตามลมครับ ตัวนี้บนนี้นะครับทรายครับ นี่ครับลมไปโชกมากครับ นี่ครับไปโชกมากครับ อ่า ลมแห้งเกินครับ คือลมยามขึ้นครับลมยามเว้น สติเรายังอยู่ครับ เอาลงครับเอาลง แห้งเกิน เอาบ่ไหวครับลมแห้งโพด <laughs> ปล่อยเลยครับแบบเนี้ยลมแห้งเกินไปครับผม ลมกระโชกครับ หัวเลอะเลยครับผม ลมแห้งครับมันเอาลงง่ายครับ ลมกระโชก ต้องลมนิ่งๆครับเอาลงครับเดี๋ยวลงไหนครับจุฬาครับ ลมกระโชกนี่ต้องย่อมครับผม ครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดคือเก่านะครับ นี่ก็เสียบส่งให้ลูกค้านะครับขนาด เมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับผม โอ้สู่ร่มได้ขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านเนาะครับผม บ่ได้แต่งอย่างนะครับรอส่งอย่างเดียวนะครับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม